ก็จะเป็นชุดงาช้างนะครับ ตัวนี้เป็นงานแยกชิ้นนะ ประกอบแยกชิ้นประกอบก็ประกอบด้วยงาชุด งาซ้ายขวาพร้อมกลไกปรับยืดระยะนะครับ ตัวล็อกคานแล้วก็จะมีตัวเลื่อนสไลด์สำหรับเข้ากับปากใบดันนะ จะเป็นบูทรูหนึ่งนิ้วนะครับ นี่สามารถจะเสียบเอาชุดนี้เสียบเข้าไปนี้ได้เลย นะครับ เพื่อไปจับกับปาก ใบดัน แล้วก็ตัวเนี้ย จะมีแขนปรับ หมุนเพื่อทำความกว้าง ของงาช้างได้นะครับ ยืดสำหรับเอาไปใช้กับพาเลทได้ ยกไม้ยกของนะฮะอันนี้ได้เลย เป็นงาช้างสำหรับปาก ใบดันรถไถครับ นี่แยกชิ้นให้ดูนะ ให้ดูเลย ครับ งานจะประกอบด้วยชิ้นส่วนพวกนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเชื่อมแข็งทำสีพร้อมส่งงานครับตอนนี้สนใจยังไงติดต่อช่างต้นได้นะครับจะทิ้งเบอร์ ไว้ให้ใต้คลิปเลยครับ คลิปนี้ช่างต้นขอบคุณครับ